อ้าว สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต้นนี้เป็นโรคหน้ายางตายนึ่งนะต้นนี้นะ จากต้นนี้ มันก็จะลามมาต้นนี้ ทีนี้ไอ้โรคหน้ายางตายนึ่งเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะ บางอย่างอย่างอย่างสามต้นเนี้ยที่อยู่ติดกันเนี่ยนะเขาจะเริ่มจากการเป็นโรคเปลือกแห้งก่อน เปลือกแห้ง แตกลำต้นพอเป็นเปลือกแห้งเสร็จ อาการต่อมาคือน้ำยางที่เคยได้เยอะๆนี่ จะลดลงนะจะลดลงจะลดลงทีนี้ถ้าเราเห็นต้นยางเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ ให้เราเลิกนะ เลิกตัดยางทันทีครับนะทีนี้ ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าคุณตัดด้านนี้ไม่ออกนะคุณย้ายไปตัดอีกด้านหนึ่งไม่ออกนะตัดบนตัดล่างเละตุ้มเป๊ะนะทีนี้พอน้ำยางลดลงเนี่ย ให้เราเลิก ทีนี้ถ้าเราไปเปิดดูใน YouTube ของกยทเขาจะบอกว่าโรคหน้ายางตายนึ่งนี่นะ ไม่ทราบสาเหตุเลย ไม่มียารักษานะและมันเป็นความผิดปกติในสรีระวิทยาของต้นมันนะคือเป็นความผิดปกติภายในเซลล์ของมันเห็นไหมตัวนี้จะปูดออกมานี่เห็นไหม ตัวนี้จะปูดออกมานี่นี่ปูดออกมา ทีนี้ไอ้ไอ้เนี่ยเราใช้เสียมแซะออกครับใช้ใช้เสียมแซะ ไอ้เนื้อตายทั้งหลายเลยเนี่ยใช้เสียมแซะ ใช้เสียมแซะออกอ่าทีนี้อย่างต้นนี้นะต้นนี้นะ เริ่มมีเปลือกใหม่งอกออกมาแล้วครับนะเริ่มมีเปลือกใหม่งอกออกมาแล้วนะเราต้องช่วยเขานะต้องช่วยเขา เริ่มมีเปลือกใหม่งอกออกมา นี่มัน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 จะซึมลงไปถึงข้างล่างเนี่ยนะนี่นี่นี่ นี่ เพราะฉะนั้นรอยแตกเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แตกเฉพาะลำต้นนะมันจะลงไปข้างล่างด้วยกล้องอ้อมมาด้านนี้มาด้านนี้นะมาทางด้านนี้นะ อ่า บางทีนะบางทีนะดูนี่ตัวนี้ดูที่เสียมชี้อยู่นี่ ไอ้ดำๆคือยางนะบางทีเป็นยางไหลด้วยนะนี่เป็นยางไหลออกมาด้วยครับหนู ทีนี้เราจะรักษายังไงครับหนูเราเราจะรักษาไงแซะออกครับแซะออก แซะเปลือกด้านนอกออก ขยันทำหน่อยขยันทำช่วยเขานะ ถ้าถ้าเราไม่แซะออกเนี่ยนะ เขาจะเขาก็จะแตกเองเหมือนกันแตกเองแต่เป็นแผลเวอร์วานนะ พอทำเสร็จแล้วปุ๊บนี่ นี่ ไอ เสียมยาวเนี่ยแซะข้างบนนะเสียมยาวแซะข้างบน เสียมสั้นเนี่ยแซะข้างล่าง นี่ผมเตรียมน้ำหมักเอาไว้แล้วในถังนี่นะ ในถังนี่นี่ นี่ ผมเตรียมไว้แล้ว เทอาบเลยครับ เทอาบเลย อันนี้ฝนตกมาสองสามวันเลยนะมันชื้น เทให้มันซึมไปถึงรากครับนะมันไปถึงราก บางทีนะบางทีนะ บางทีต้นยางอยู่ดีๆเนี่ย ไม่มีลมนี่นะ มันโค่นได้นะ ทำไมมันโค่นได้ ก็เพราะว่ารากเขาเน่าครับรากเขาเน่า ปกติใช้เครื่องพ่นนะ แต่วันนี้ เทเอา นี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่เปลือกใหม่งอกออกมาแล้วเปลือกใหม่งอกออกมาแล้ว เทราดลงไปเลย อันนี้เป็นน้ำหมักก้นถังนะน้ำหมักก้นถัง มันข้นหน่อย ต้องช่วยเขาครับเดี๋ยวช่วยเขาต้องรักษาเขานะ อย่าลืมนะยางพาราเนี่ยเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม นะ ทำเงินให้ท่านทุกวันนะ ถ้าเขาชำรุดเราต้องซ่อมครับ ถ้าเขาชำรุดเราต้องซ่อมหายครับหาย ผมทำมาเยอะแล้ว หาย ทีนี้ก็มีคนถามว่า เมื่อไหร่จะหายเนี่ย ตอบไม่ได้นะ ขึ้นอยู่กับอาการเขาว่าเขาหนักแค่ไหนครับนะถ้าเขาเป็นใหม่ๆเรารีบรักษาเขาจะหายเร็ว แต่ถ้าเขาเป็นแล้วนะน้ำยางลดแล้วน้ำยางไม่ออกแล้วไปใช้ยาเร่งนะ นั่นคือไปเร่งความตายเขานะ เหมือนนักมวยเหมือนนักมวยถ้าใช้ยาโดบบ่อยๆนักมวยไม่รอดนะครับเขาถึงห้ามใช้ยาโดบไง ยางพาราเหมือนกับอย่าใช้ยาเร่งนะ ให้ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มนะครับนะสงสัยนะ โทรมานะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หรือง่ายที่สุดนะ เข้าไปดูใน YouTube นะ ช่องครูสะเอ็มบุญเสนาครับนะใน YouTube ผมมีคลิปเป็นละร้อยคลิปครับนะ ท่านดูปุ๊บท่านทำได้เลยครับนะสวัสดีครับ